สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง appleslider วันนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เอาไว้แจ้งเตือนคลิปถัดๆไปของเราด้วยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ มีเพื่อนๆถามเราเข้ามาว่า ช่วงนี้การ์ดจอราคาถูกลง ถ้าจะซื้อลงทุนเอามาขุดเหรียญในตอนนี้จะคุ้มไหม ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าการ์ดจอล็อตใหม่ที่มาเนี้ย มันจะถูกลดแรงขุดลงทำให้ขุดแล้วไม่คุ้มค่าไฟ แล้วถ้า เราคิดอยากจะเอาการ์ดจอไปขายต่อเป็นการ์ดจอมือสอง ก็จะทำให้ เราเอาไปขายยาก แล้วก็ขาย ไม่ได้ราคา ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อการ์ดจอมาขุดเหรียญจริงๆ ก็ให้ถามกับทางร้านไปเลยตรงๆว่าการ์ดจอรุ่นที่จะซื้อเนี้ย มันจะถูกลดแรงขุดหรือเปล่า ถ้าร้านบอกว่ามีแต่รุ่นที่ถูกลดแรงขุด ก็ให้ไปซื้อร้านอื่นจะดีกว่า ให้ไปหาซื้อการ์ดจอรุ่นที่ไม่ถูกลดแรงขุด จะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เอา มาขุดเหรียญได้คุ้มกว่า แล้วก็เล่นเกมได้ด้วย ก็เหมือนกับว่าเราเอามาเล่นเกมด้วย แล้วก็สร้างรายได้ไปด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาไปขายต่อเป็นการ์ดจอมือสอง เราก็จะเอาไปขายได้ง่ายกว่า แล้วก็ได้ราคากว่า คิดว่าการ์ดจอล็อตใหม่ที่ถูกลดแรงขุดนี้ น่าจะเอาไปขาย น่าจะขายได้น้อยนะคะ ถ้าเกิด การ์ดจอ ก็คงจะค้างสต็อกเยอะ เขาก็คงจะปล่อยซอฟต์แวร์เพื่อที่จะปลดล็อกแรงขุด เพื่อทำให้การ์ดจอขุดได้ แล้วก็คงจะถูกเหมาซื้อไปจนหมดสต็อกนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่ใช้โน้ตบุ๊กขุดเหรียญอยู่ แล้วอยากจะได้แผ่นนี้นะคะ แผ่นอลูมิเนียมระบายความร้อนหม้อแปลงไฟฟ้าอะแดปเตอร์ เราก็ยังมีแจกให้เพื่อนๆที่อยากได้อยู่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์ ว่าอยากได้แผ่นอลูมิเนียมไว้ใต้คลิปของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ